ก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พอพวกผมก็นะครับเหยื่อตกปลาเมืองน้ำดำนะครับนานา สำหรับมื้อนี้ผมก็ พานานามาอยู่ที่ คลองกาหลงนะครับผมหลังจากมื้อเช้านี้เขาไปลง คลองสุขันนะครับคลองสุขันน้ำขุ่นเกินไปนะครับนานา มันก็เลยเห็นให้ปลาลอยนะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักนะครับเมื่อวานนะ มันก็เลยเห็นให้น้ำมันขุ่นแล้วก็ออกซิเจนข้างล่างมันบ่ดีนะครับ มันก็เลยบ่ค่อยกินเหยื่อครับนั่นน่ะบ่ค่อยลงกินเหยื่อนะ เราก็เลยได้ย้ายไม้จากไม้ สุขันมาคลองกาหลง คือเก่านะครับ ผมก็มาลุ้นต่อไปน้ำกันนะครับนั่นน่ะมื้อนี้เราก็ใช้เวลาให้มันคุ้มค่านะครับสำหรับวันหยุดเฮานะครับ ผม อย่างไรก็ ลุยต่อได้ครับผม นี่ครับสำหรับสภาพไม้ที่ผมมาลงนะครับ ผม นี่ โอ้เงานะครับ จากทางเขามากอะถือว่าไกลนะครับ ผมย่างเขามาเรื่อยๆนะครับนะ ลัดปากกล้วยเขามานะครับ ผม ข้างหลังนี่ก็สิเป็นไร่นานะครับผม อย่างได้ก็มาลุ้นไปน้ำกันนะครับนั่นนะว่าสิได้พอของไงบ่นะครับมือนี้นะ ไปครับลุยครับผม นี่ครับนั่นน่ะแต้มแรกเข้านะครับนั่นน่ะสำหรับไม้นี่นะครับผม อย่างไรกันลุยกันต่อครับ
มือเปล่า
ครับผม นี่ครับตะเพียนจะมาให้แกเข้าไปเลย
ป้าด
ใส่งาม
โอ้อีเมียตัวฟ้า
นี่ครับผมใส่สีสวยครับผม
เออ อุ้ย หมดเออจะไปสิอย่างอยู่หันมาพี่ล่ะ อันเนาะว่างบนน่ะเนาะ
ครับผม
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้ครับ โอ้ มันเลย มันป่ามันลอยหลายครับแนมเบิ้งแนมเบิ้งเนี่ยลอย
โอ
มันบ่ลง้
ยมาให้ตาผู้ตาดีได้แน่เบิ่งว่าซ่าน
แต่ลอยเต็ม
บ่
แม่น้ำมันอยู่เหนือน้ำ
โอ้อันยิบยิบนี่ อีหลีมือปลาอีหลี
มันบ่ลงครับเป็นหยัง
อ้าวบัดเธอเบ็ดเข้ามาได้ตัวกินที่บ่กินละ ฟันหอยไข่ เอากินไปบ่ด้านนี่มากิน บอกทางนี้กินมาทางนี้กิน เป็นตัวเคลียร์ให้ ผู้ด่าคนบ้างแม่
เดี๋ยวผมใส่งามๆครับ
อุ้ยเนาะ
ใส่งามเอ็ดผสมพอดีเลยตัว
รีบปิ้งกับตับกลัว
แม่เลย แม่ผมมากมาก แม่ผมปิ่งกลางหลายเด้อ
กะยาเล่มกินได้
แม่นครับ ที่นี่ปิ่งทั้งเจ็ดเลยนี่ ยืมที่ตักได้ไหม
ซอยคนตักให้ลูก เอาคือคนตักให้อ้ายนี่แหละลูก ครับ ลูก อันน่ะ แล้วก็บ่ดึงเบ็ดให้น้องไปลงไปตักให้เลย อ้าวก็พี่ต้องกินกันเอาดึงไหม แล้วก็บ่ให้เขาดึงเบ็ดให้ เออเด็กได้แล้ว อ๋อตัวเป็นตัวละโลกอัน โอ้ยเจ้าก็ให้น้องตักให้โลด
โอ้ยอยากเปียกไงผมเปียกเลย เปียกแล้วนั่งง่ายง่าย
โอ้เดี๋ยวลูกไอ้แม่ปลา
โอ้ รุดซ้ำครับผม นิ่งไซโล่ได้แน่
คนเข้าสู้
ก็สวัสดีครับผม สวัสดีนานๆนะครับ นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 2ครับนะ ปลาเงียบนะครับผม นี่ตะเวนเฮาพุ่น ยังอยู่สูงอยู่นะครับ ปลาเงียบนะครับนั่นน่ะ กินแป๊บๆก็หายนะครับผม น้ำมันขึ้นข้อหลายนะครับนั่นน่ะ ขึ้นหัวหลาย บ่ค่อยลงกินนะครับ อย่างใดก็ส่งผลงานเลยนะครับนั่นน่ะ พอดี มันบ่กินแล้วเราก็กลับนะครับ ผมใส่เป็นผลงาน โอ้ย ปลานิลใหญ่หลุดตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวก็หลุดซ้ำเมื่อกี้ นี่เหลือแต่สายขาวนะ <laughs> พอได้ปิ้งที่ตำบักหุ่งนะครับผม สำหรับวันหยุดเอาตัวรอดนะครับ ก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับนั่นน่ะ ยังไงก็ต้องจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม ขอกราบสวัสดีครับผม